อากราบสวัสดีครับ ตอนนี้ฮะพบกับผมพบกับผมไม่ผมละแหมกูพูดผิด พบกับผมนะฮะ BuffaloKung วันนี้มีเกมมาแนะนำเป็นเกม Zone Four นี่แหละ Zone Four เซิร์ฟนอกเป็นเซิร์ฟบราซิล ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับ อันนี้พูดก่อนนะไม่ใช่เซิร์ฟไทย วันนี้ผมก็จะมาแนะนำคือว่า นี่จะมาแนะนำให้ทุกคนเล่นกัน ที่มาแนะนำเพราะว่า อืมทำไมเหรอ Zone Four เซิร์ฟไทยจะปิดเซิร์ฟในวันจันทร์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะตอนเที่ยงคืนก็เลยว่า ถ้าปาถ้ามันปิดเนี่ยจะไม่มีเกมไหนเล่น แล้วพอดีก่อนหน้านี้ผมได้หาเกมไปเล่นแล้วคือ Zone Four เซิร์ฟบราซิลก็คล้ายๆก็เหมือนเซิร์ฟไทยเหมือนกันนี่แหละครับ แต่จะมีแค่ วี หนึ่งถึง วี สิบ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่ะนะฮะ วี หนึ่งถึง วี สิบ China เซิร์ฟจีนนะฮะ มีหนึ่งกับถึงสิบเหมือนกัน และก็จะมีเป็น Town War รู้สึก War น่าจะจบแล้วหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะฮะ แล้ว แล้วพอเสร็จ ก็มีจะมารีวิวเนี่ยแหละ รีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง แต่การสื่อสารก็จะเป็นภาษาอังกฤษของเซิร์ฟบราซิล เราคนไทยก็น่าจะแบบว่าเล่นเฉพาะคนไทยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ก็เล่นกับคนไทยอย่างเดียวไปก็ได้ หรือจะเล่นกับคนนอก คนต่างประเทศถ้าคุยเขารู้เรื่องก็เล่นกันไป แต่ถ้าเซิร์ฟนี้เหรอ ถ้าถามว่าอันนี้นะฮะ มีหลายคนถามว่าพี่หาเงินยังไง มันต้องปั๊ม พี วี พี คือว่า มัน delay อะครับ เวลาเล่นอะมัน delay แน่นอน แต่ถ้าเดินอย่างเงี้ยไม่ delay อย่าง ถ้าลงดันอะไรเงี้ย delay จะ lag มาก จะ delay ประมาณหนึ่งถึงสองวิ ก็เลยไม่แนะนำว่า ให้ไปลงซับอะไรหรอก แบบไปปั๊มอะไรเงี้ย ต่อถ้าจะต่อสู้ก็ต้องแบบว่า ยังไงอ่ะ ผมก็พูดไม่ถูกนะ ต้องต้องมีของอ่ะ จริงๆต้องมีของ แล้วก็ตีกับพวกเซิร์ฟบราซิล สนุกมากกัน แต่ส่วนมากนะฮะ คนบราซิลแม่ง ขี้ปาก มันชอบพิมพ์ว่า noob noob เวลาเล่นกัน คนไทยเราก็เลยแบบว่าไม่แนะนำว่าไม่ไม่ค่อยเล่นกับ พี พี หรอก ส่วนมากจะปั๊มกัน แล้วถ้าเซิร์ฟนี้ปั๊มกันและเอาอะไรไปขาย มันจะได้อันนี้นะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ มันจะได้ใบตีบวก ใบตีใบกันแตกนี่แหละ ราคาเนี่ยมันจะประมาณ สามร้อยเค แต่มันต้องไป พี พี แล้วก็ไปเปิดแบบหลายจอเนี่ยปั๊มกันช่วยกันก็ได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู วี หนึ่ง นะฮะ อ่ะ วี หนึ่ง นี่นะฮะ วี หนึ่ง นี่นี่นี่ขอแป๊บนึง วี หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะการสื่อสารเขาจะเป็นภาษาอังกฤษของราคาถูก ราคาถูกมากเลย อ่ะบวกส่วน skill จะแพงหน่อยเพราะมันตียาก แล้วก็เดี๋ยวผมดูให้นะ เนี่ยฮะของก็จะเป็นราคาตามเนี้ยฮะ ตามร้าน ลูกแก้วชุดอ่ะ เห็นไหมหนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสอง เอ็ม ห้า อะไรอย่างนี้ อ่ะในเซิร์ฟบราซิลนะฮะ ไม่ต้องห่วง เขาว่าเขาขายกันเนี่ย เซิร์ฟ เซิร์ฟมันเนี่ย สาม เอ็ม เท่ากับ ห้าสิบ ทู หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ ผมเนี่ยเอามารับนะครับ ห้าสิบ บาทเท่ากับ หนึ่ง เอ็ม เพราะเงินผมก็หามาเกินยากเหมือนกัน กว่าจะได้ ก็เลยว่าจะชักชวนกันว่ามาเล่นกันไม่ต้องมาเติมกับผมก็ได้ อ่ะไป รวมตัวกันปั๊ม พี พี ก็ได้ สบาย เอาที่คงที่ขุดเนี่ยผมปั๊ม พี พี แล้วเนี่ย ผมพูดเลย จนเวลเท่าไหร่เนี่ย เวลสี่สิบอะปั๊ม พี พี อย่างเดียวเลย ไม่นานหรอกอะ ชุดก็ซื้อมาก็ปั๊ม พี พี ช่วยได้ตลอด นะฮะ แล้วอย่างนี้ถ้าใครเจอผมก็ทักได้นะครับ BuffaloKung แต่อันนี้จะมีตัว Z มาด้วย เพราะว่า ชื่อเก่ามัน มันไม่ได้คูณอะ คูณมันหายไปก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เล่นก็เลยลบทิ้งไปเลย เลยเล่นตัวนี้แทน แต่ชื่อก็เป็น BuffaloKung Z มีตัว Z เพิ่ม ถ้าผู้ใดที่สนใจมาเล่นนะฮะ ผมจะบอกนะฮะ สนุก มานั่งปั๊มมานั่งไกลเบื่อ มานั่งรับ เอ็ม มานั่งรับทูก็ได้ หลายๆคนผมมีกลุ่มของผมอยู่เดี๋ยวผมจะลิงก์จะทิ้งไว้ใต้คลิป วิธีโหลดแล้วก็ดาว วิธีโหลดแล้วก็วิธีการสมัครผมจะส่ง ส่งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้อ่าเดี๋ยวผมพาดูอีกปึ๊บ หลายคนถามว่าทำมันแหลกยังไงเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมพาดู แป๊บนะแป๊บนึงนะครับ อ่า นี่เอาใบนี้ปึ๊บ เดี๋ยวผมพาเลย เนี่ยในเนี้ยมันจะไม่แหลกหรอกครับ พอไปอยู่ข้างในอ่ะมันจะแหลกมาก นี่ อันนี้ไม่ใช่โซนโฟทันนะครับ เซิร์ฟบราซิล ก็เปิดอีกนานอ่ะ ผมว่าเพราะของมันไม่เฟ้อ เหมือนโซนโซนโฟไทย เดี๋ยวคุยกับมันเลยโซนโฟไทย นี่ฮะ การเดินอ่ะ ลองฟังเสียงคีย์บอร์ดผมนะ เนี่ย ผมจะกดก่อนแล้วมันจะเดินให้เนี่ย เนี่ย พอจะสู้อะไรก็ไม่ได้เพราะกดอ่ะ แต่คือว่ามาเล่นแบบแก้เครียด พี พี อย่างเงี้ยได้อยู่นะ ผมว่านะ ปั๊ม พี พี หาเงินอ่ะ เพราะของมันถูกนะ ของมันถูกมาก ชิ้นหนึ่งชิ้นละ ห้าหก เอ็ม เอง อ่า เดี๋ยวผมมาขออีกด่านนะ เดี๋ยวผมก็ กดออกไม่ไหว สู้ไม่ได้ แต่ถ้าใครแบบว่ามีของมีโล่นะ สบายแป๊บเดียว โลสามสิบสี่สิบ เอ็ม เอง หาแป๊บเดียว แต่ก็ต้องขยันปั๊มใบบวก ก็แล้วก็มีผู้เล่นนะฮะ มีพี่บอยเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แล้วก็พี่แตงคนป่า พี่คนเล็กหลายๆคนนะฮะ ฟุกกายดำพระนครก็ มาเล่นนะครับ อ่าขออนุญาตออกนะครับ มาเล่นเขาก็มาหาตังกันนี่แหละฮะ มาเล่นมา มาเกียน <laughs> มาเกียนก็ไม่ใช่นี่ มาเล่นนั่นแหละ มาเล่นเซิร์ฟนอก มันก็ มาลองกันดู ผมว่ามันก็โอเคใน หลายๆอย่างน่ะ ยังไง ขอให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวสร้างแก๊งสร้างไทยเลย แบบว่าประจำวีแล้ว เอ้ยวีไทยวีดีนะ โอ้โหแบบคนไทยอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม
So baby.